สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแจกคลิปนะครับสำหรับใครที่ เลี้ยงปลาสวยงามครับ หรือเป็นพวก ปลาหางนกยูงนะครับปลาทองเล็กๆนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ เวลาเรา ให้อาหารนะครับ อาหารก็จะกระจายไปทั่วนะครับ ไปหมดนะครับ ก็เรามีวิธีการ ให้อาหารปลาแบบที่ไม่กระจัดกระจายนะครับ โดยอุปกรณ์เราก็ไม่ยากเลยนะครับ นี่นะครับมีหลอดกาแฟของเรานะครับ ก็ ซื้อมาทานแล้วอย่าทิ้งนะครับ วิธีการนะครับก็ ทำการนะครับ นำ หลอดเรานะครับ มาต่อกันลักษณะนี้นะครับ นะครับต่อให้ครบ สี่ทางนะครับ ง่ายๆนะครับก็ ที่ทำก็คือ สาธิตให้ดูนะครับ เพราะว่าอ่างนี้ก็ไม่มีปลานะครับ ก็ทำการสาธิตให้ ท่าน ผู้ชมได้รับชมนะครับเผื่อใครมีปัญหาเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถแก้ปัญหาด้วย หลอด กาแฟเรานะครับ นี่ครับก็ต่อให้เป็นสี่ ด้านแบบนี้นะครับ นี่ครับเมื่อต่อเสร็จนะครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้ครับ จากนั้นก็เอาไปวางไว้เลยนะครับ แล้วก็ให้อาหารปลาบริเวณส่วนตรงนี้นะครับ อาหารก็จะไม่กระจัดกระจายไปที่อื่นครับ เนี่ยครับ สมมุติว่าขี้เลื่อยครับ เป็นอาหารนะครับ เราหว่านไปนะครับ ครับอาหารแล้วก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ในกรอบอที่เราใช้หลอดทำนะครับ นี่ครับก็จะไม่กระจัดกระจายออกไปข้างนอกนะครับ ปลาก็จะมากินบริเวณข้างในครับ ครับก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ธนวัฒน์ Channel นำมา ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ